เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับ มาเพื่อนๆอยู่เกมหลักของเรา ก็คือแม่นางคีโอนะครับ ของค่าย บี จี สล็อตกันนั่นเอง เออ ทุนมาประมาณ ห้าพันห้าสิบแปด นะ ไม่เคยเอามาพอดีสักที แต่วันนี้พิเศษนะครับ วันนี้มาเล่นในเวลาดีๆ ก็คือเวลา Lucky Time กันเลยให้ดูในกลุ่มนะครับ ก็แจ้งไว้โดย Here First นะครับ Official อะไรวะเออช่างมันเถอะ แจ้งไว้รอบ ห้าโมงถึง หกโมงครับ กูเลื่อนแป๊บหนึ่งอ่า แต่เว้นนี้เว้นช่วงนานเหลือเกิน อ่า มี คีโอ ด้วยนะครับ ก็มีเกมหลักนะครับ พี จี พี พี แล้วก็ joker นะครับ สามค่ายหลักนั่นเอง อ่า ก็แจ้งแบบนี้นะครับ วันละ เจ็ด รอบนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุย แลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ ดีกว่าเล่นคนเดียวอย่างแน่นอน เออ ตอนนี้กลุ่มสมาชิกก็ พันหกร้อย กว่าคนแล้ว อ่า หลักๆนะครับ ก็มีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ เจ็ด รอบนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง สามทุ่มเลย แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา ทุนมา ห้าพันห้าสิบแปด ไป bet ห้าเลย เปิดเข้าฟรี อืม ไหลสวย เดี๋ยวเคาะก่อนสักสิบหมุนนะครับ มา อืม กดเลยดีกว่ามั้งดูทรง เอา bet ไหนดี ทุน ห้าพัน สัก bet สามสิบ bet สามสิบหรือว่า สองพันสอง เออ ไปเลย มา ไม้แรก สองพันสองร้อยห้าสิบ มาบวกในเวลา lucky เลยดูซิ มึงจะแม่นสักแค่ไหน ยังไง โอเค ยังไงเพื่อน อื้อหือ มือกูสั่นทุกทีเลยเล่นเกมนี้นะครับ ถ้าแม่งตกก็คือเรียบร้อย โอเค ไม้แรกบวกสี่แม่งอย่างสวยเลย มาเพื่อนๆ สองพันสองด้วย เกมนี้เป็นเกมอันตราย โอ้โห วาย ซี ตัวเต็มแถวมาอีกสองเป็น A คูณเก้า อือหือ ปกติหมุนแรกไม่ค่อยเปิดนะ เออ A มาอีกหนึ่ง เออ คูณยี่สิบเอ็ดแล้ว อืม Y อีกหนึ่ง A มาอีกหนึ่ง ยี่สิบเก้า scatter scatter มานี่คือเรียบร้อยเตรียมตัว โอ้โห A มาอีกสอง กูไม่ก็อยากเจอ โอ้โห สี่พันห้าสิบหก โอ้โห A คูณสามสิบสาม กูได้กำไรเลยตั้งแต่ไม้แรกของมึง เหลือเก้าหมุน แปดแล้ว เอ้า ว่าวไปสอง J อือหือสองแถว เท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบห้า กูขอตัวแพงๆนะพวกมึง แม่ได้ไหม ได้พอผมก็ได้ มามาโอ้โห วายโพพิเทล ซัด โอ้โห scatter ถ้ามาคือเบรกเลย scatter โอ้โห กูไม่อยากเจอเลย เอ้า อีกตัวนึง ได้ไหม โอ้โห เลยไปต่อหน้าต่อตา อู้ตอนนี้ไม่ค่อยจ่ายเลย อีกหมุนนึง อย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โห แม่งมาดอกเดียว สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้โห เปิดอย่างสวยที่เหลือว่าวล้วนๆเลย โอ้โห เสียดาย ไปต่อนะครับ ต้องไปต่อนะครับเพื่อน ทุนเรามาสูง เออ อืม ได้ไหม จะได้ไม่ต้องกดซื้อ มา ลองดูสามสิบหมุนนะครับพวกมึง ฮึบ ยังไง อืม เข้าฟรีสักรอบไม่ได้ เอาอีกตัว ไม่ได้โถ่เอ้ย คิว คิวก็ไม่ไหล ฮึบ โอ้โห ไม่จ่ายเลย เราเบ็ดทิ้งข้างนอกมันก็ดีอย่างนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นตัวชี้วัดนะ เออ วันนี้มึงจะโดนแดกหรือว่าแตกนะครับเพื่อนๆ อืม ไหลสวย มากดซื้อเลย สามสิบ เบ็ดไหนดี เมื่อกี้เรากดสามสิบ สี่สิบ ลองดูห้าสิบดิห้าสิบเท่าไหร่ สามเจ็ดห้าศูนย์ ไปแล้วกัน เออ เหลือทำทุนไว้สามพันแปดนะครับ มาเพื่อนๆ สปินที่สอง โอ้ย ยังไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่รอดจริงๆเลย กดแล้วกัน เอาเบ็ดเดิมนะ เออ ที่ไม่ตกดำนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ อืม หายไปสามพันเจ็ดเลย สปินที่สามพวกมึง มาซื้อเบ็ดเดิมดีกว่า โอเค ฮึบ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 โอ้โห นิดเดียวไปเลยไอ้สัตว์ โอ้โห จะตกดำแล้ว มาเพื่อนๆ เบ็ดสามสิบกับคูณสาม เพราะว่าระบบสี่ไม้แรกไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ เออ เปลี่ยนแผนกันไป เอา วาย สาม เก้า ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้ตัวคูณมันวิ่งก่อน วาย มาอีกหนึ่งคูณสิบ เก้ามาอีกสอง อืม เก้ามาอีกสอง เออ สวยคูณสิบเก้า อือหือ ไม่เป็นไร โอเคเลย ไม้ที่เท่าไหร่ เก้าร้อยหกสิบเก้า กูกดเท่าไหร่วะ สองพันสอง เออ สองพันสอง จำไม่ได้ เอ้า อีกตัว มาสักทีเถอะ ได้ไหม ไม่ได้ เป็นไปได้ กูไม่อยากได้นะ ไม่อยากเอาเลย ไอ้ scatter ในเกมอะ กูยอมแลกตัวแพง โอ้โห วายสวย คูณแล้วสามสิบเอ็ด อืมมาอีกสองสามสิบสี่ อืมเหลือหกหมุนไม้นี้น่าจะคืนทุนนะ สองพันสองสี่สิบสี่เอออีกหกหมุนมาตอนนี้บวกมาบางๆหนึ่งพัน เค โอ้โหขนนก เต็มกระดานเลยแม่ง โอ้โห ช่วงนี้ไม่ค่อยลงนะครับตัวแพงไม่รู้เป็นห่าเลยลงตัวตัวอักษร โอ้ย แม่ง จะซ้ำรอยไม้แรกแล้วมั้งกูว่า จ่ายบางมาก เอ้า ได้เปล่าผม แพงอยู่ ไหลไหมอีกหนึ่งคูณสี่สิบสามเจ็ดตัวแล้ว โอ้โหได้อยู่ เท่าไร น่าจะแพงอยู่นะนี่สองพันเจ็ดเอาแล้วเอาแล้ว สองหมุน แม่ แม่มาได้บอกผมด้วย ไหลไหมมาอีกสองเอาดิคูณสี่สิบเก้า โอ้ยแม่มา โอ้ยไหวหนึ่ง มาอีกสามคูณห้าสิบแปด โอ้ยมาอีกสอง เฮ้ยมาอีกสอง โอ้ยแม่มา ตัวแพงสุด โอ้โหดูสิเท่าไหร่สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ กูว่าแล้วโอ้ย ไม่ได้เจอนานมากๆเลย โอ้โหมือท้าย อือหือไม่เป็นไรยังใจ โอ้ยแม่มา โอ้ไม่ได้เจอนานมากๆเลยพวกมึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบโอ้โหอย่างโหด แม่มาสองหมุนสุดท้าย บับจบไปที่สองหมื่นเก้ายี่สิบสองนะครับโอ้ย องค์แม่ลงนะครับอยู่ที่คูณหกสิบสี่รู้สึก โอ้ยนึกว่าจะได้ตัวอักษรน่าจะ บางๆเลยนะเหมือนไม้เลขนะครับที่ไหนได้สองหมุนสุดท้าย แม่ลงนะครับพวกมึงคีโอมาตัวแพงสุดโอ้โหตอนนี้สองหมื่นเก้า โอ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคูณไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวแพงแม่งออกซื้อไม้สองพันสอง โอ้ยห้าพันตอนนี้สามหมื่นกำไรสองหมื่นห้า โอ้ยคีโอเอาเรื่องอีกแล้วนะครับในเวลา lucky time โอ้ยโอเคเพื่อนทุนห้าพันตอนนี้สามหมื่นกำไรสองหมื่นห้ากับสปินไม้ที่สามรู้เรื่องเลยโอ้นึกว่าจะบางเฉียบแล้ว อ่ะ ก็สามสปินนะครับกี่นาทีไปนาทีครึ่งแล้วได้แล้วนะครับเพื่อนท่วมแล้วขนาดนี้อ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ